สวัสดีค่ะนี่ฮิปนะคะ
สวัสดีค่ะ กาวค่ะ
วันนี้นะคะฮิปมี สิ่งดีๆมานำเสนอนะคะ เป็นกางเกงนะคะ ALADIN นะคะ กางเกง ALADIN คืออะไร กางเกง ALADIN คือกางเกงกระชับเก็บทรงนะคะ เก็บหน้าท้องนะคะ เก็บสะโพก เก็บต้นขาและยกกระชับก้นนะคะ สาวอวบอ้วนของเรานะคะ แบบเรานะ หากางเกงสวยๆใส่ยาก เข้าทรงสวยยากนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มานะคะ มี ALADIN มานำเสนอจ้าน้องกาว
ค่ะนี่นะคะกางเกง ALADIN เนาะนี่มีซิปอยู่ด้านนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนใส่แล้วก็พอหลังใส่ปุ๊บแล้วมันจะเก็บไขมันแค่ไหนเนาะอ่ะอันนี้รูดซิปให้ดูเลยนะคะนี่เนาะโอ้รูดสุดเลย
<laughs> รู้สึกเลย
นี่ อ่ะนี่คือไขมันเนาะอ่ะไขมันนะคะฮึบเดี๋ยวฮึบฮึบฮึบอ่ะเก็บก่อนนะเก็บ
ได้ เก็บเลยนะจ๊ะ
เลยนะจ๊ะอ่ะ ดู
เปรียวมากแม่
อ่ะ
กระชับเก็บทรงมากนะคะ อันนี้2คนใส่ไซส์เดียวกันคือ 3XL นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่อวบน้อยอวบมากนะคะสะโพกใหญ่สะโพกเล็กใส่ได้หมด
ใช่ค่ะก็มีตั้งแต่ไซส์ M นะคะจนถึง5XL เลยนะคะ7 ไซส์ด้วยกันนะคะไซส์
ใช่
M นี่เริ่มต้นที่ไหนนะคะพี่
ไซส์ M สะโพกเริ่มต้นตั้งแต่ L 28 นะคะ แล้วก็ถึง 5XL สะโพกได้ 60 บวกๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าใส่ลำบากนะคะ มันกระชับเก็บทรงมาก
ยืดมาก ใช่ค่ะอ่ะดู
ดูนะคะ ไม่ต้องเผื่อไซส์นะคะ ไม่ต้องเผื่อไซส์นะ วันนี้นะคะ อยากบอกต่อสิ่งดีๆนะจ๊ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีซิปข้างใส่สบายนะ และเป็นทรงเดฟ ทรงเพียวมากนะคะ ผ้าดีมาก กางเกงของเราผลิตมาจากผ้า โพลีเอสเตอร์ผสมผ้าเรยอนนะคะ ซึ่งระบายอากาศได้ดีและยืดหยุ่นสูงมาก ไม่ต้องกลัวอึดอัดนะคะ เจอกางเกงที่ไหนมาอึดอัดไม่ต้องกลัวมาที่นี่ค่ะ เรามีของดีมาบอกต่อแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะทัก inbox มาได้เลยหรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว่าสนใจค่ะนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะจ๊ะ